สวัสดีครับผมพายแมชชีน Channel ครับ วันนี้เราก็มากดเสาเข็มเหมือนเช่นเคยนะครับผมก็หายไปหลายตอนจริงๆนะครับผม โทรศัพท์ ตายนะครับ หายไปหลายตอน เจอกันตอนสุดท้ายก็กำลังแต่งตัวนะครับผม ไม่เป็นไรครับผม ก็กลับมาแล้วนะครับ ผมจากที่ผมยืนอยู่ตรงนู้นนะครับก็น้ำหนักนู่นผมก็แต่งตัว เสร็จแล้วก็กดเข็มไปหลายต้นแล้วนะครับผม นี่ก็ฐานนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินไปนู่นนะครับผม เดินสลับกันนะครับ กับ240นะครับผมสลับกันอันนี้เดินมากดเข็ม11ต่อ11นะครับของผมกด15 15ต่อ8นะครับผม ประมาณนี้แต่ก็โผล่นะครับผม เพราะว่า ออเดอร์เข็มมาแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตาม ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับเพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับผม ทุกขนาดทุกรูปแบบมีครบจบที่เดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอกตุ้มออโต้ระบบไฮดรอลิกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับผม อันนี้ก็ใช้เป็นเครื่องกดนะครับ ผม อันนี้ก็ตัวใหม่นะครับ460ตัน diameter ตั้งแต่300มิลลิเมตรถึง800มิลลิเมตรนะครับผม เป็นเข็มกลมนะครับ ถ้าเข็มไอเข็มสี่เหลี่ยมก็30จนถึง80นะครับ แต่ไม่แน่ว่าเข็มสี่เหลี่ยม80มีหรือเปล่านะครับผมเห็นก็แค่60ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับยังไงก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอสังเกตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม